ครับผมก็รับบทเป็นสักทัศน์นะครับผมเป็นทนายความที่ไม่ค่อยจะไปทำงานเลยครับ ช่วยแต่นางเอก เพราะว่านางเอกก็คือคุณกุ้งหรือว่าน้องพิงพลอยเนี่ย เขามาทำงานมาหางานทำแล้วก็ได้เข้ามา เป็นผู้ดูแล คนป่วยที่เคหาสน์หลังนี้ใช่แล้วเราก็ ด้วยความที่เรา เห็นเขาแล้วเราก็ รู้สึก มีอะไรบางอย่าง ก็เป็นอีกหนึ่งปมในเรื่องต้องรอดูว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงได้แบบ รู้สึก รักเขาง่ายแบบนี้ทำไมตกหลุมรักเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราอยากจะอยู่ใกล้ชิดเขาแล้วก็อยากจะปกป้องเขาจากสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งอันตรายในเคหาสน์หลังนี้แล้วก็ จนนางเอกเขาได้ไปรู้อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการตามหาความจริง อะไรในเคหาสน์เนี่ยเราก็ เหมือนเป็นฝ่าย support คอยช่วยเหลือนางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยไม่ทำงานหลักเลย
ไม่ค่อยได้ทำเลยครับผม
ช่วยหนูกุ้งอย่างเดียวหนูกุ้งก็อยากรู้เก่งมากอยากรู้ไปหมดทุกอย่าง
<laughs> ใช่ครับ ใช่ ชอบอยากรู้เรื่องเพื่อนเนี่ยก็เลยเดือดร้อนถึงพระเอกเลย <laughs> แต่ก็เป็นความจริงที่ลึกลับที่มันต้องค้นหาแล้วมันก็ เป็นการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งดีเราก็เลยแบบโอเคพร้อมจะช่วยครับ
แต่หลายคนก็แซวว่าหนูกุ้งคือเหมือนพิงพลอยเลย
ครับ
เหมือนไหมคะในส่วนตัวพี่บูมว่าเหมือนไหม
เหมือนนะ น่ารักเรียบร้อยพูดน้อย <laughs> แล้วก็ ลึกๆแล้วมีความเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะร่วมงานกับพิงพลอยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ร่วมงานกับน้องพิงพลอยคือ น้องพิงพลอยน่ารักมากเป็นเด็กที่มีความสามารถ แล้วก็ ถ้าให้ติเอาจริงๆนะไม่ได้แบบอวยเกินไปนะแบบไม่มีอะไรให้ติเลยจริงๆตั้งใจทำงานแล้วก็ เหมือนเป็นคนมีพรสวรรค์นะ ใช่บางทีเรายืนดูแล้วก็เพลินกับน้องว่าแบบเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เก่งจังเราก็มองเขาแบบ แอบยิ้มตามแอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตัวเขาเองก็ชื่นชมพี่บูมมากเขาบอกว่าแบบพี่บูมอ่ะเป็นคนขยันมากแบบมาถ่ายละครก็ออกกลับไปทำงานอีกกลับมาอีกแบบโอ้ยเขาเห็นยกพี่บูมเป็นตัวอย่างในการทำงานเลยเมื่อกี้เขาบอก
โอ้ยขอบคุณครับ ผมถือคติว่า ถ้าวันนี้เรายังมีงานทำอ่ะ ก็จงทำอย่าบ่นเพราะว่าคนที่เขาไม่มีงานทำอ่ะเขาลำบากกว่าเราอีกเขาเหนื่อยกว่าเราอีก เพราะฉะนั้นบูมก็แบบวันนี้เรายังมีแรงทำและเรามีเป้าหมายของเราว่าเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครเราทำเพื่อคนที่เรารักทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อความสุขของพวกเขาอะ แค่ไหนก็ไหวครับ
ตอนนี้ไหวไหมคะ
ตอนนี้ไหวครับไหว
ยังไหวอยู่งานได้ข่าวว่างานแน่นทุกวัน
ช่วงนี้ก็ผลพลอยมาจากเรื่องเข็มซ่อนปลายเพิ่ง on air ไปแล้วก็มีงาน ต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับแล้วก็ ละครเรื่องใหม่กล้าผาเหล็กเปิดกล้องคิวจันทร์อังคารพุธแล้วก็เคหาสน์นางคอยก็ยังไม่ได้ปิดคิวพฤหัสถึงอาทิตย์ก็ทำงานทุกวัน ก็อาจจะ นอนน้อยไปนิดนึงเลยต้องขออนุญาตนั่งนะปกติต้องยืน
มันส่งผลกระทบต่อร่างกายเรายังไงบ้างคะพี่บูมพอแบบเราหักโหมหนักๆอย่างเงี้ย
จริงๆก็ง่วงครับแต่ว่าสำหรับบูมง่วงมันก็แค่นอนตื่นมามันก็หายง่วงแล้วมันก็พร้อมสู้แล้วแต่ว่า ทางกายภาพก็ทุกคนก็ทักว่าผอมลงคือมันก็ไม่มีเวลาเล่นฟิตเนส
อ๋ออาจจะ
ก็เลยดูฟีบลงใช่แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่นะเพราะเราก็มีความสุขกับการกินดี
ฟีบลง
<laughs> ไปกอง
แต่เราก็ยังกินกินเต็มที่อยู่เหมือนเดิม
ก็ทานเยอะ ปกติเหมือนเดิมแต่พอมันทำงานหนักมันก็อ๋อโอเค
อาจจะเผาผลาญด้วย
เจ้ากันไปเผาผลาญไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอื่นๆ
ยังครับยังครับหลังจากวันนี้ไม่แน่ <laughs> เราเล่นเราเล่น
ยิ่งพอใกล้ช่วงปีใหม่มันยิ่งเยอะไหมคะพี่บูม
เยอะครับเอาจริงๆก็ว่าอีกทีก็หลังปีใหม่เลยใช่ช่วงอ๋อไม่สิ
ปีหน้า ยังไม่
เพราะว่าวันที่3ก็กลับมาถ่ายละครแล้ว
ก็คือมีเวลาว่างอยู่
อ๋อก็มี ก็
2-3 วัน
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังวันที่5ก็ขออนุญาตทางกองแล้วก็เรื่องเคหะหนังคอยปิดกล้องพอดี ก็วางแผนว่าจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็ลุยงานก่อนเดี๋ยวค่อยพาครอบครัวไปเที่ยวครับ
อืม ย้อนกลับมาที่เคหาสน์นางคอยแบบกับเรื่องนี้ก็คือแฟนๆค่อนข้างแบบ บอกว่าสนุกมากเพราะว่าด้วยความแบบครบรสของความดราม่าความน่ากลัวความรักก็หวานแหวว
ครับผม ใช่ครับ ก็ต้องชมทีมงานแล้วก็พี่ออสผู้กำกับของเราที่แบบ ไม่ทิ้งมุมไหนเลยทำให้มันกลมกล่อมเนาะ ในความน่ากลัวความน่าค้นหา มันก็ยังมีมุมตลกของเพื่อนๆมีมุมหวานของพระเอกที่แบบแอบหยอด มีความดราม่าของครอบครัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบมันครบรสจริงๆอ่ะมันกลมกล่อม
คือมันสอดแทรกความนู่นความนี้ไม่ให้มันน่าเบื่อด้วยนะ
ใช่แล้วบู๊ยังมาเลยน้องน้องโอ๊ตของเราอย่างเงี้ยถอดเสื้อ บู๊ต่อยกับคนที่มาทำร้ายนางเอกอะไรเงี้ยผมว่ามันกลมกล่อมนะดีเราขนาดเราเล่นไปแล้วเรารู้ไปแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่พอ on air ไปไปตัดต่อไปอะไรเงี้ยเราก็ดูเพลิน
มันยังลุ้นๆด้วยนะ
ใช่เราก็ดูแบบเฮ้ยเออสนุกออกมาแล้วก็ดีดีกว่าที่คิดเยอะเลย
อยากได้เห็นกระแสที่แฟนๆพูดถึงไหมคะ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นบอกว่าให้คุณกุ้งหนีไปเพราะว่า นึกว่าเรายังเป็นลานาอยู่เป็นคนไม่ดีอยู่
อ๋อ ติดภาพติดภาพ
ใช่ก็เป็นแก๊กขำๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสักแป๊บหนึ่งก็ คุณสักกะทัศน์จะเจ้าชู้หรือเปล่าทำตาหวานใส่นางเอกอีกแล้วนะอะไรเงี้ยผมบอกโอ้ย
คนก็อิน
เรื่องนี้ผมทำตาหวานอย่างนี้ใส่คุณกุ้งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็คือเหมือนแบบว่าก็เคมีเราได้ด้วยนะ
ก็ ต้องชมน้องดีกว่าน้องเขาเคมีดีอยู่แล้วเล่นละครกับใคร
น้องเขาเคมีสาธารณะมากเลย
ใช่อยู่แล้วก็เป็นผลพลอยได้เราก็เลยโชคดีไป เคหาสน์นางคอยครับตอนนี้กำลัง on air อยู่นะครับผมทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่อง 7 HD นะครับผมก็ เป็นเคมีใหม่ๆได้เล่นกับน้องพิงพลอยด้วยแล้วก็เป็นการกลับมารับละครแบบในรอบ10กว่าปีของพี่อ้อนแล้วก็ยังมีนักแสดงผู้ใหญ่อีกหลายท่านเยอะแยะมากมายเลยทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่จริงๆรวมถึงทีมงานแล้วก็ผู้กำกับของเราแบบทุกท่านเลยตั้งใจกันมากจริงๆก็อยากจะ อ้อนแฟนๆนะครับขอให้ดูละครเรื่องนี้กันด้วยรับรองว่านอกจากจะ ลึกลับน่ากลัวแล้วก็ยังมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กของพระนาง มีข้อคิด ให้ได้คิดตาม ผมว่ามันสนุกมันกลมกล่อมอ่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามมันก็เป็นกำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับเคหาสน์นางคอยครับ